เริ่มกันเลยนะตอนแรกก็ ถอดตัวนะครับ ปลดตัว takedown pin ก่อนสองตัวนี้นะ ออกมาก่อนก็คือจะแยก lower กับ upper จากกัน ของ MK12 เนี่ยมันจะทำมาแปลกๆคือว่าสลับข้าง กับพวก เอ อาร์ สิบห้า นะครับซึ่ง เอ อาร์ สิบห้า เนี่ยมันจะร้อยจากทางฝั่ง ขวาไปซ้ายนะแต่ MK12 เนี่ยเขาทำเป็นฝั่งซ้ายไปขวานะครับ อันนี้ก็จะแยกเป็น ท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างนะหรือว่าเรียกกัน upper lower นะครับก็จะเห็นว่าในชุดลั่นไก ของ MK12 เนี่ย ตัวนกนกอ่านกสับเนี่ยจะไม่เหมือนกับของ เอ อาร์ สิบห้า นะครับแต่ว่าตัวไกเนี่ย จะใช้ด้วยกันได้นะครับยกเว้นนกนะครับไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สปริงเนี่ยจะแข็งกว่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแกนท้ายเนี่ย จะมีลูก buffer นะฮะคือจะมีตัวสปริง วิ่งอยู่ด้านในนะครับก็จะเป็นการทำงานที่ พัฒนามาจากตัว เอ อาร์ สิบห้า นะครับนี้นะครับ การถอด อ ชุดบนนะครับถอดประกอบชุดบนก็ ตอนแรกเนี่ยปืนเนี่ยมามันจะมีคอมก็ถอดตัวไอ้ตัวคอมออกก่อนนะฮะแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ หมุนตัว น็อตล็อกกระโจมมาออกนะฮะ แล้วก็นะครับ ถอดชุดหน้ามันก็จะแน่นนิดนึงดึงแรงหน่อยนิดนึงนะฮะแยกนะฮะ ซึ่ง ด้านในเนี่ยก็จะมีนะฮะตัวนี้จะเป็นชุด gas box แล้วก็จะเป็นตัว driver box คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ตัวที่รับแรงจากลูกสูบก็คือลูกสูบคือส่วนนี้ครับส่วนนี้ ก็โดนแก๊ส ผลักดันออกมาแล้วก็มาชนไอตัว driver box driver box เนี่ยก็จะวิ่งนะครับไปส่งตัวโบนะฮะ เป็นช่วงจังหวะ กระแทกกระทุ้งสั้นๆนะฮะคล้ายๆกับระบบแกนกระทุ้งของ เอ อาร์ สิบห้า นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตัว ตัวโบ ตัว bolt carrier เนี่ยหรือว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นมันเป็นขาตะเกียบที่เราเรียกกันนะเขาพัฒนาขึ้นมาเป็นตัว bolt carrier เลยตัวโบเนี่ยจะวางอยู่บนตัว bolt carrier ตัวนี้นะครับนี่คือตัวโบนะครับ การทำงานของมันคือเมื่อมีแก๊สออกมานะครับแก๊สผลักดันลูกสูบลูกสูบก็จะผลักดันตัว driver box ตัวนี้นะครับ จะทำให้ตัวนี้ถอยนะครับก็จะเริ่มเริ่มรอบทำงานของปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต่อไปเป็นการถอดชุด gas box นะก็ถอดออกนะครับชุด gas box มันจะมีแหวนนะฮะแหวน แหวนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ยครอบอยู่ตรงนี้นะครับสองตัวนะตัวครอบไปอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็จะมีตัวแก๊สบล็อกนะครับชุดแก๊สบล็อกชุดนี้นะครับ แล้วก็มีลูกสูบนะครับ ลูกสูบแล้วก็ถอดตัวไดบล็อกออกมา ส่วนตัวลำเนี่ยจะมีน็อตนะฮะน็อต เอ็น เอ็ม แปด นะฮะคือในในกล่องเนี่ยก็จะมีแถมแถมให้ตัว ประแจหกเหลี่ยมตัวนี้มาด้วยนะฮะในในกล่องปืนนะฮะ ตัวนี้เนี่ยน็อตตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดลำกล้องอยู่นะครับ เขาก็จะล็อตแรกเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยมันมันมันมีแค่ตัวเดียวซึ่งมันยึดมันยึดไม่ค่อยแน่นแล้วล็อตล็อตที่สองเนี่ยคือล็อตที่เข้ามาใหม่ ปืนเนี่ย อ่าก็คือ ล็อตแรกหมายถึงว่าปืนที่ผมได้มานะเป็นปืน เป็นปืนที่ทาง Derya ส่งมา test แค่สองกระบอกแล้วก็คอมเมนต์กลับไปว่ามันเนี่ยแข็งแรงไม่พอก็เลยใส่มาสองตัวครับเป็นตัวนอกเลยเป็นตัวเป็นตัวดันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็จะมีสองตัวนะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้วก็ลำกล้องก็ถอดออกได้ละนะครับลำกล้อง ส่วนตัวโบะนะหรือว่าชุด bolt carrier เนี่ยก็ให้ถอดตัวดึงออกก่อนนะครับ ตัวดึงเนี่ยวิธีการถอดก็คือดึงออกมานะครับ แล้วก็แยกออกมา ชิ้นส่วนเป็นเท่านี้ครับ โบะเนี่ยก็จะเหมือนกับของ เอ็ม เค สิบ เหมือนเดิมนะฮะก็จะมีตัว พลาสติกนะฮะเป็นตัวกันกระแทกอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ตัว bolt carrier เนี่ย จะพัฒนามาจากตัวขาตะเกียบคือตัดข้างหน้าออกแล้วก็เสริมเสริมด้านหลังให้ยาวเพื่อที่จะวิ่งไปชนกับ hopper นะครับ ส่วนวิธีการประกอบกลับนะฮะก็ในขั้นตอนแรกก็ประกบโบเข้ากับ bolt carrier ก่อนนะครับแล้วก็ สวมเข้าไปใน upper ครับผม พอเสร็จนะฮะก็สวมลำเข้าไปนะฮะก็คือต้องถอยถอยตัวโบให้สุดก่อนนะฮะ แล้วก็สวมลำเข้าไป มันจะมีล็อกของมันอยู่นะฮะ เสร็จก็ขันน็อตกลับ น็อตตัวหนอนนะครับ เอ็ม แปด ถ้าเกิดของใครหายก็เป็นน็อตตัวหนอน เอ็ม แปด นะฮะ ยาวสิบกับยาวสิบห้านะครับมีขายตามร้านขายน็อตทั่วไปนะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับแน่นตึงมือนะแล้วก็ตามด้วยตัวน็อตตัวหนอนอีกตัวที่ใช้ยันกันนะ ตัวนี้มันจะทำให้ทำหน้าที่ดันไม่ให้น็อตตัวแรกเนี่ยคลายตัวนะครับเวลายิงครับ ไว้แค่ตึงมือนะครับไม่ต้องไม่ต้องแน่นมากนะ เพราะเวลาถอดครั้งต่อไปจะถอดไม่ออก ต่อไปก็สวมตัว driver box นะฮะเข้าไปก่อนนะครับ สวม driver box เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับประกอบตัว ลูกสูบเนี่ยเข้ากับตัว gas box นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะ ส่วนแหวนพระจันทร์เสี้ยวสองตัวนี้ฮะ ก็สวมเข้าไปในร่องนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนตัวลูกตัว gas box เนี่ยนะครับมานะครับมาปิด แล้วก็ตามด้วยตัวแหวนล็อก กลไกการทำงานของ MK12 นะครับก็คือเริ่มจาก ลูกสูบนะฮะผลักดันโดยแก๊สนะฮะก็มาขับตัว drive box นะฮะตัวนี้นะฮะ ตัว drive box เนี่ยก็จะไปเตะให้ตัว bolt carrier นะฮะซึ่งมีจุดเชื่อมกันระหว่าง drive box กับ bolt carrier คือจุดนี้นะครับ เตะแล้วก็ชกให้ตัวชุดโบเนี่ยถอยคืนนะฮะถอยคืนโดยแรงเฉื่อยของมันเนี่ยแล้วนะครับ ตัวหางตัวส่วนหางของตัว bolt carrier เนี่ยก็จะเข้าไปผลักดันนะฮะตัวลูก buffer แล้วก็ชุดสปริงนะฮะที่อยู่ภายในแกนแกนพานท้ายเนี่ยให้ถอยหลังไปนะฮะแล้วก็สปริงเนี่ยพอถอยสุดเนี่ยก็จะดันชุด bolt carrier กลับจะเริ่มรอบการทำงานและป้อนกระสุนเข้าสู่รังเพลิงรอบใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ข้อควรระวังนะสำหรับตัวตัว MK12 เนี่ยเพราะว่ามันเป็นโช้คในนะฮะ การยิงปืนเนี่ยห้ามเด็ดขาดห้ามห้ามลืมใส่โช้คนะเพราะว่าเวลาที่เรายิงแล้วมันไม่ได้ใส่โช้คเนี่ยมันจะทำให้กระสุนเนี่ย ที่ยิงออกไปเนี่ยครับไปไปไปโดนเกลียวนะฮะเกลียวที่อยู่ในลำกล้องนะฮะที่เป็นเกลียวของโช้คฮะเสียหายนะแล้วบางทีเนี่ยพอเราเอาโช้คมาใส่เนี่ยปุ๊บมันจะใส่ไม่ได้นะต้องระวังห้ามห้ามยิงโดยไม่ใส่โช้คเด็ดขาดนะครับสำหรับปืนปืนที่เป็นโช้คในแบบนี้นะครับ พอประกอบชุด gas box เข้าเสร็จเรียบร้อยนะก็สวมนะฮะ ตัวชุดหน้าเข้าไปนะครับ ให้มันเข้าล็อกกันพอดีนะชนกันพอดีนะครับแล้วก็ ใส่ตัว น็อตล็อกชุดหน้ากับกับตัวปืนนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จวิธีการประกอบกลับนะครับ